เรื่องเล่าของสองเขี้ยวปีศาจแดง เดไวท์ ยอร์กและแอนดี้ โคล ในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีนักเตะมากมายที่ยิ่งใหญ่ แต่มีไม่กี่คู่ที่ถูกพูดถึงราวกับเป็นคนคนเดียวกัน และหนึ่งในนั้นคือเรื่องของแอนดี้ โคลกับเดไวท์ ยอร์กสองคนที่ไม่ได้เริ่มต้นพร้อมกัน ไม่ได้เติบโตมาด้วยกัน แต่เมื่อเวลามาถึง พวกเขากลับกลายเป็นคู่กองหน้าที่สมบูรณ์แบบที่สุดคู่หนึ่งของโลกฟุตบอล บทที่ 1 ชายผู้มาก่อน แอนดี้ โคล กลางยุค 90 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมที่ประสบความสำเร็จ แต่ยังคงตามหากองหน้าที่จบสกอร์ได้อย่างเด็ดขาด ปี 1995 เซอร์เล็กซ์ เฟอร์กูสันดึงแอนดี้ โคลมาจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกองหน้าที่เพิ่งยิงกระจาย และเป็นที่จับตามองทั้งลีก ความคาดหวังถาโถมทันที โคถูกมองว่าเป็นทายาทของความหวังในแดนหน้า แต่ฟุตบอลระดับสูงไม่ง่ายแบบนั้น เขายิงได้ เขาขยัน เขาอันตราย แต่เกมของแมนยูยังไม่ไหล โคเหมือนอาวุธที่ทรงพลัง แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าจะใช้เขาอย่างไรให้ดีที่สุด บทที่ 2 การมาถึงของชิ้นส่วนที่หายไป เดไวท์ ยอร์ก ปี 1998 แมนยูตัดสินใจเสริมทัพครั้งสำคัญ โดยการคว้าตัวเดไวท์ ยอร์กจากเอสตันวิลล่า ยอร์กไม่ใช่แค่กองหน้าที่รอยิง เขาคือนักฟุตบอลที่เข้าใจเกม เขาถอยต่ำ เชื่อมเกม ชิ่งบอล อ่านการเคลื่อนที่ของเพื่อนร่วมทีมได้อย่างเป็นธรรมชาติ ตั้งแต่เกมแรก ๆ ทุกคนเริ่มเห็นบางอย่างที่แตกต่างไป ยอร์กไม่ได้มาแย่งพื้นที่ของโค แต่เขามาเปิดพื้นที่ให้โค เหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้ภาพทั้งภาพสมบูรณ์ บทที่ 3 เมื่อสองคนเริ่มพูดภาษาเดียวกัน ไม่มีใครสั่ง ไม่มีใครวางแผน แต่มันเกิดขึ้นเอง ยอร์กถอย โควิ่ง ยอร์กพักบอลโคจบสกอร์ ยอร์กหลอก โคสอดเข้าไปในพื้นที่ว่าง บางประตูเกิดขึ้นเร็วมาก เร็วกว่าที่กองหลังจะเข้าใจ เร็วกว่าที่ผู้บรรยายจะเรียงคำทัน พวกเขาไม่ต้องมองหน้ากัน แต่รู้ว่าอีกคนจะอยู่ตรงไหน นี่ไม่ใช่แค่คู่กองหน้า นี่คือความเข้าใจในระดับสัญชาตญาณ บทที่ 4 ฤดูกาลแห่งความเป็นอมตะ 1998/99 ฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้เล่นเพื่อแค่แชมป์ แต่เล่นเพื่อประวัติศาสตร์ พรีเมียร์ลีก FA คัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ในทุกสนาม ชื่อของยอร์กแอนด์โคถูกพูดถึงเสมอ พวกเขายิงประตูเป็นกอบเป็นกำ แต่ที่สำคัญกว่านั้น คือการทำให้ทั้งทีมเล่นง่ายขึ้น เมื่อมีสองคนนี้อยู่ข้างหน้า ทุกคนเล่นด้วยความมั่นใจ และแมนยูกลายเป็นทีมที่น่ากลัวที่สุดในยุโรป บทที่ 5 คืนที่โลกจำแม้ไม่มีชื่อบนสกอร์บอร์ด นัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 1999 ยอร์กแอนด์โคไม่ได้ยิงประตู แต่พวกเขาทำในสิ่งที่สถิติไม่อาจบอกได้ การวิ่งดึงตัวประกบ การกดดันแนวรับ การทำให้พื้นที่เปิดออก ทุกอย่างนำไปสู่ช่วงเวลาที่โลกฟุตบอลไม่มีวันลืม และแม้ชื่อของพวกเขาจะไม่อยู่บนสกอร์ แต่พวกเขาอยู่ในหัวใจของชัยชนะนั้น บทที่ 6 เวลาที่ไม่มีใครต้านทานได้ หลังความสำเร็จ ฟุตบอลก็ยังคงเดินหน้า ระบบเปลี่ยน นักเตะใหม่เข้ามา ร่างกายเริ่มส่งสัญญาณ ยอร์กเริ่มบาดเจ็บ บทบาทลดลง ปี 2001 เขาอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเงียบๆ แต่ยิ่งใหญ่ในความทรงจำ บทสุดท้าย สิ่งที่ยังคงอยู่ วันนี้เมื่อมีคำถามว่า คู่กองหน้าที่เล่นเข้าขากันที่สุดในประวัติศาสตร์แมนยูคือใคร ชื่อของดไวท์ยอร์กและแอนดี้โคจะถูกพูดขึ้นมาเสมอ พวกเขาอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนานที่สุด แต่อยู่ด้วยกันในช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบที่สุด เหมือนเพลงที่ไม่ยาว แต่ไม่มีใครลืมทำนองได้ และถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือปีศาจแดง ยุคนั้นยอร์กกับโค คือเขี้ยวเล็บที่ทำให้ทั้งยุโรปหวาดกลัว